วันนี้พามาออกกำลังกายที่ฟิตเนสลาดพร้าวหนึ่งสองศูนย์นะครับ รู้สึกว่าบรรยากาศที่นี่นะครับบริสุทธิ์มากนะครับ แล้วก็มีดัมเบลหนักสูงสุดถึงห้าสิบ กิโลเลยนะครับเพื่อนๆ ดูสิไม่สะอาดได้ไง มีเครื่องฟอกอากาศด้วยนะครับ พวกโควงโควิดนะครับ ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ไม่ต้องกลัวนะครับ ฟิตเนส แอล พี หนึ่งสองศูนย์ นะครับสำหรับคนทั่วไปหรือนักกีฬาก็สามารถออกกำลังกายที่นี่ได้นะครับ
แอบกระซิบนิดนึงนะครับสำหรับใครที่ชอบ cardio นะครับที่นี่มีเครื่อง cardio แทบจะทุกแบบแล้วก็ machine เฉพาะส่วนเยอะมาก
เป็นเครื่องที่มีครบทุกมุมนะครับไม่ว่าจะเป็นอกไหล่หลังแขนนะครับโดยที่นี่นะครับจะมีหลายโซนนะครับไม่ว่าจะเป็นโซนดัมเบลบาร์เบล machine cardio นะครับหรือว่าจะเป็นโซนคลาสนะครับโดยวันหนึ่งจะมีอยู่สองคลาสนะครับเพื่อนๆ
ต่อมาเป็นโซนห้องน้ำนะครับใครที่ออกกำลังกายเหนื่อยๆมาแล้วสามารถออกกำลังกายเสร็จแล้วก็อาบน้ำที่นี่ได้เลยนะครับที่สำคัญสุดๆเลยนะครับมีล็อกเกอร์นะครับที่เปลี่ยนรหัสทุกวันนะครับแล้วก็มีเครื่องวัดมวลร่างกายด้วยนะฮะ
สามารถเดินทางรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที สายสีเหลืองนะครับลงสถานีมหาดไทยช่องทางลงหมายเลขสี่นะครับฟิตเนสของเราจะอยู่ด้านขวามือนะครับ
สิทธิพิเศษนะครับสำหรับนักศึกษาแค่โชว์บัตรนักศึกษาก็รับราคาพิเศษไปเลย